วันนี้นะคะอยู่กับครูแนนอีกแล้ว เรากลับมาพบกันในรายการ Hello English นะคะกับครูแนนพัฒนินพัฒสิริสอนเป็นรายการภาษาอังกฤษที่จะช่วยให้คุณเก่งภาษาอังกฤษแบบง่ายๆเพลินๆสบายๆไปด้วยกันทุกวันศุกร์ในยามเช้าแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังกำลังเดินทางกันอยู่หรือเปล่าขับรถหรือว่านอนชิลๆอยู่ที่บ้านหรือกำลังทำอะไรกันอยู่คะ ในภาษาอังกฤษนะคะ อย่างที่ครูบอกขอทักทายกันด้วยก่อนเลยนะคะว่า How's life treating you? How life treating you นะคะ วันนี้เป็นยังไงเอ่ยชีวิตมันรุนแรงกับเราไหมนะคะนะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เราบอกว่าเราสู้ชีวิตก็สู้กลับแบบนี้นะคะ ในยามเช้าแบบนี้นะคะ ตอนนี้อาจจะมีบางคนนะคะ บางท่านกำลังจิบกาแฟอยู่เลย ภาษาอังกฤษในการจิบกาแฟเนี่ยเราจะเรียกว่า sip นะคะ sip S I P sip แปลว่าจิบ หรือถ้าเราจะเป็นจริงจังเลยดื่มไปเลยนะคะ ก็เรียกว่า drink drink แบบนี้คือจริงจังไปเลย โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็คุณนึกถึงตัวเอง นึกขึ้นมาว่า เอ๊ะ ตัวเองเนี่ยเป็นคุณครูนะ เราก็นึกขึ้นได้ว่า ลืมเอาศัพท์มาฝากคุณผู้ฟังเลยว่ามันมีวันสำคัญวันหนึ่งใช่ไหมคะ เราได้เจอกันตอนนู้นเลย เรามีวันปีใหม่ วันเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็มีวันวาเลนไทน์ด้วยคุณครูลืมไปเลยวันหนึ่งนะคะ เป็นวันสำคัญของครูด้วยเลย ก็คือวันครูนั่นเองชาแดนะคะ เรามาดูกันว่า เอ๊ะ แล้ววันครูเนี่ยเขาจะใช้ยังไง เอาล่ะ เอาล่ะ คุณครูลองให้คุณผู้ฟังที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะคะ ลองนึกถึงดูว่า เจ้าวันครูเนี่ย เวลาพูดเนี่ยจะพูดยังไง เราลองทวนสิคะว่าถ้าเป็นวันเด็กครูก็บอกว่า the Children's Day จำได้ไหมคะ the Children's Day ก็คือเป็นวันของเด็กๆ ถ้าเป็นวาเลนไทน์ก็เป็น Valentine's Day ใช่ไหมคะ Valentine's Day เราจะมี apostrophe s เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของคนคนนั้นด้วยนะคะ งั้นวันครูค่ะคุณผู้ฟังวันครู เราก็พูดง่ายๆว่า the Teacher's Day the Teacher's Day นึกออกไหมคะ ก็กลายเป็นว่าวันของคุณครูนั่นเอง วันครูเนี่ยคุณผู้ฟังลองนึกตามนะคะ มีอะไรบ้างล่ะ เป็นยังไงทำไมเขาต้องมีวันนี้มาด้วยอ้าวเป็นวันหยุดของคุณครูนะคะ บางคนนึกเป็นวันหยุดของคุณครู จริงๆเป็นวันที่เขากำหนดเพื่อแสดงความระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์นะคะ ที่ให้ความรู้เรา ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นมีเฉพาะในประเทศไทยนะคะ ในหลายๆประเทศก็มี ในวันครูเนี่ยเราจะมีพิธีสำคัญนะคะ เหมือนในประเทศเราเนี่ยก็จะมีพิธีการไหว้ครูถูกไหมคะไหว้ครู เราเรียกพิธีนี้ค่ะคุณผู้ฟังว่า the Teacher's Day Observation the Teacher Day Observation วันไหว้ครูนะคะ การไหว้ครูนั่นเอง เป็นประเพณีที่ลูกศิษย์จะทำความเคารพโดยการเอาพานดอกไม้มาให้คุณครูนี่นึกถึงเลยนะคะ ว่าเราก็นึกถึงตอนเด็กๆ ที่เราจะต้องมีประเพณีนี้ใช่ไหมคะ เราก็มีการคานเข่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปไหว้คุณครูนะ มีพิธีจัดพาน มีการแบบโอ้ตอนนั้นสนุกมากเลยใช่ไหมคะ มีการจัดพาน มีการประกวดด้วย คิดไปนะคะ คุณผู้ฟังเห็นคุณครูเป็นแบบนี้ คุณครูเคยได้ ถูกส่งชื่อนะคะ เป็นตัวแทนมารยาทดีนี่นะคะ แต่ว่าครูก็ไม่ได้นะคะ เพราะกระโดกกระเดกมากเลย แต่ว่าเพื่อนๆแกล้งนั่นเองนะคะ ส่งครูเป็นส่งชื่อไปเลย ครูพัฒนินเนี่ยแหละนะพัฒนินพัฒนินส่งไปให้เป็นตัวแทนของมารยาทงาม คุณผู้ฟังถ้าได้เจอตัวจริงกันเนี่ยจะได้เห็นเลยว่าครูไม่เรียบร้อยเลยนะคะ ฟังจากเสียงแล้วก็ จังหวะการพูดก็น่าจะพอรู้ ทีนี้คุณครูเอาศัพท์มาฝากแล้วเดี๋ยวจะมีตัวอย่างของ conversation มาฝากคุณผู้ฟังด้วยในยามเช้าๆแบบนี้นะคะ คำแรกเลยเมื่อกี้ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง The Teacher's Day อย่าลืมมี apostrophe s นะคะ The Teacher's Day แปลว่าวันครูค่ะ ถัดไปพิธีการค่ะ เราเรียกว่า ceremony ceremony คำนี้ใช้ได้กับทุกพิธีการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้ครูหรือว่าเป็นพิธีอะไรต่างๆ พิธีรีตองต่างๆ เลยที่เราทำเรียกว่า ceremony ceremony วันไหว้ครูค่ะ จะเป็นวันที่เขาจะเรียกว่าเป็นวันครู ส่วนใหญ่วันครูเนี่ยมักจะนับเป็นวันพฤหัสบดีถูกไหมคะ วันพฤหัสบดีเราจะเรียกว่า Thursday Thursday วันนี้ก็จะเป็นวันที่หลายคนจะถือว่าเป็นบางทีก็เป็นวันไหว้พระ วันที่จะเป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ในไทยเราก็จะเรียกว่าวันครูเป็นวันพฤหัสแบบนี้ ถัดมาค่ะ การไหว้ครู อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ครูได้เกริ่นไปแล้ว ก็คือ the Teacher Day Observation the Teacher's Day Observation นะคะ แปลว่าการไหว้ครูนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราจะต้องทำความเคารพนะคะ เคารพภาษาอังกฤษเราเรียกว่า respect respect นะคะ สะกดด้วย R E S P E C T R E S P E C T respect นะคะ ตัวนี้แปลว่าเคารพนั่นเอง เวลาเราเคารพค่ะ เราจะใช้ลักษณะของท่าทางด้วยการประนมมือนะคะ หรือเราเรียกพนมมือใช่ไหมคะ แล้วก็ไหว้ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า pay obeisance นะคะ pay obeisance กับ salute salute สะกด salute ค่ะ S A L U T E S A L U T E salute อันนี้ก็จะใช้ในที่เหมือนคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินเวลาเขา ยิงปืนก็ได้นะคะ เป็นการทำความเคารพที่บางทีมีคนเสียชีวิตเนาะที่เป็นพวกทหารแบบนี้นะคะ ก็จะมี salute ได้นั่นเอง และเราก็จะมีวันนี้ค่ะ เพื่อขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราเคยทำผิดกับคุณครูไปนะคะ เราเรียกภาษาอังกฤษว่า apologize apologize A P O L O G I Z E A P O L O G I Z E นะคะคำว่า apologize ตัวนี้ก็คือการขอโทษขอขมานั่นเอง เราสามารถสะกด gize เนี่ยได้ 2 แบบนะคะ จะเป็น G I Z E หรือ G I S E ก็ได้ ถัดไปเลยค่ะ คำถัดไปเราเรียกคำว่า chant นะคะ chant C H A N T C H A N T นะคะคำว่า chant แปลว่าสวดมนต์ค่ะคุณผู้ฟัง อีกหนึ่งคำค่ะคำว่า esteem ตัวนี้จะมีความหมายเหมือน respect ที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ ก็คือเคารพนับถือนั่นเอง esteem E S T E E M ค่ะ E S T E E M esteem แปลว่าเคารพนับถือ ดังนั้นเวลาเรามีความเคารพนับถือในตัวเองนะคะครูถามให้นะ เขาเรียกว่า self esteem self ที่แปลว่าตัวเองค่ะ S E L F self self esteem แปลว่าเราเคารพตัวเองค่ะ เรานับถือตัวเอง เหมือนเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าเรามีสิ่งที่เป็น self esteem ได้ค่ะ เหมือนเราก็เคารพนับถือตัวเองอยู่นะ เราก็ถือว่าเป็นคนดีคนนึง เราถือว่าเป็นคนกตัญญูคนนึง เราถือว่าเราเป็นคนเก่งคนนึงนะคะ คนเราพอเรามี self esteem เนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึก proud ภาคภูมิใจกับชีวิตตัวเองนะคะ ถัดไปเลยคำว่า appreciate คำนี้น่ารักนะคะครูชอบ appreciate คุณฟังลองนึกตามนะ แล้วก็สะกดตามไปด้วยกัน appreciate ค่ะ ลองนึกค่ะ app ก็คือ A กับ P pre ค่ะ P R E ciate หลายคนนึกถึงตัวเชอเชอเป็นชอช้างเป็น S H S C H หน้าเลยเนาะใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้สะกดด้วย C I ค่ะ ciate A T E ทันไหมคะ A double P นะคะ A app ก่อน A P app P R E pre แล้วก็ ciate สะกดด้วย C I A T E ค่ะ appreciate appreciate ตัวนี้แปลว่าซาบซึ้งค่ะ รู้สึกสำนึกบุญคุณประมาณนี้ gratitude ค่ะ gratitude G R A T I T U D E gratitude ตัวนี้แปลว่ากตัญญูค่ะ ตัวนี้เวลาเราใช้เราจะนิยมพูดว่า pay pay ที่แปลว่าจ่ายอะค่ะ P A Y pay gratitude to pay gratitude to ตัวนี้นะคะ ถ้าเราใช้เป็น verb จะเป็นแบบนี้ และแน่นอนในวันครูนะคะจะสมบูรณ์เป็นครูไม่ได้ ถ้าขาดลูกศิษย์ตัวน้อยนะคะหรือว่าลูกศิษย์ที่เป็นตัวโตๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เรียนในเรื่องต่างๆ คุณครูจะเป็นคนถ่ายทอดความรู้ใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกศิษย์ค่ะ เราเรียกว่า pupil pupil P U P I L pupil หรือเราเรียกว่า student student S T U D E N T S T U D E N T student และมีคำนี้ค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะไม่เคยใช้เลยไม่คุ้นคือ scholar scholar S C H O L A R S C H O L A R scholar ก็แบบว่าลูกศิษย์ได้ค่ะ ถัดไปเลยนะคะ มีศัพท์อีกเยอะแยะเลยนะคะในเรื่องของวันครู เช่นคำว่า bouquet bouquet ตัวนี้คุณครูย้ำเลยนะ หลายคนเนี่ย คนไทยเนี่ยเราชอบอ่านว่า bouquet ทำไมถึงเป็น bouquet ล่ะ เพราะว่าเราสะกดด้วย B O U ค่ะ B O U Q U E T แน่นอนเวลาเราเห็นตัวนี้เราชอบอ่านออกเสียงว่าเป็น bouquet จริงๆ ออกเสียงใหม่นะคะ อ่านว่า bouquet bouquet B O U Q U E T ตัวนี้ออกเสียงว่า bouquet ลองพูดตามครูค่ะ ขับรถไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ จิบกาแฟไปด้วยพูดไปด้วยได้เลย เรียกว่า bouquet bouquet แปลว่าช่อดอกไม้ค่ะ ถัดไปเลยคำนี้เราอาจจะคุ้นเคยกับภาษาไทย แต่เราไม่คุ้นกับภาษาอังกฤษเลยคุณผู้ฟัง นั่นก็คือคำว่า pedestal tray pedestal tray ตัวนี้แปลว่าพานนั่นเองค่ะ พานไหว้ครู ถัดมาค่ะคำว่าดอกรัก นี่ดอกรักนะคะ คือคำว่า crown flower crown flower crown ที่แปลว่ามงกุฎอะค่ะ crown flower ตัวนี้แปลว่าดอกรักนั่นเอง ไปที่ดอกเข็มกันบ้างค่ะนี่นะคะ ไปถึงบรรยากาศเลยคุณผู้ฟังอาจจะแบบ โอ้ยเห็นพานขึ้นมา แล้วก็ประดับดอกไม้นึกถึงตอนเด็กๆ ที่เราไหว้ครูใช่ไหมคะจริงๆครูเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นครูตอนที่เราโตๆกันมา หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เรียกว่าเป็นคุณครูเราได้นะคะเป็นครูคนแรกในชีวิตของเราเนาะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำพิธีอะไรมากมาย เราก็จะทำแค่ตอนเด็กๆ ที่เรามีการถือพานไหว้ครูนั่นเองถูกไหมคะ ดอกเข็มค่ะ Ixora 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 ค่ะ Ixora Marigold ค่ะ Marigold คือดอกดาวเรือง Marigold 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 ดอกดาวเรือง ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ Amaranth Amaranth A M A R A N T H A M A R A N T H Amaranth แปลว่าบานไม่รู้โรย อันนี้ง่ายค่ะ คุณผู้ฟังรู้จักอยู่แล้ว rose rose คือดอกกุหลาบนั่นเอง ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการไหว้ครูนะเวลาเราจัดพาน เราอาจจะมี banana leaf banana leaf แปลว่าใบตองค่ะ banana banana ตัวนี้แปลว่ากล้วยถูกไหมคะ แล้วมี leaf ที่แปลว่าใบไม้ banana leaf ตัวนี้แปลว่าใบตอง และเราจะต้องมีตัวนี้ด้วยค่ะ ที่เราขาดไม่ได้เลยในการไหว้ครูก็คือหญ้าแพรกถูกไหมคะ ก็เราเรียกภาษาอังกฤษว่า Bermuda grass Bermuda grass Lawn grass ก็ได้ค่ะ lawn grass หรือ wire grass มีหลายชื่อนะคะ ก็ grass เนี่ยแปลว่าหญ้านั่นเอง G R A S S G R A S S แปลว่าหญ้า เราใส่ไปค่ะ Bermuda grass lawn grass หรือ wire lawn สะกดด้วย L A W N ค่ะ L A W N wire W I R E ค่ะ wire ดอกมะเขือค่ะ เราเรียกว่า eggplant eggplant ก็คือมะเขือยาวใช่ไหมคะ ดอกมะเขือเล็ก eggplant flower eggplant flower ข้าวตอกค่ะ เราเรียกว่า pop rice pop rice pop rice แน่นอนต้องมีธูปด้วยค่ะ เราเรียกว่าอะไรคะ joss stick joss stick J O S S joss นะคะ แล้วก็ stick ที่แปลว่าแท่งไม้ S T I C K ถัดไปค่ะ อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ candle candle ตัวนี้ก็คือเทียนไขนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังเทียนไข candle เอาละค่ะ ได้ศัพท์กันไปเยอะแยะทีเดียวที่นี้เดี๋ยวเรามาแต่งประโยคกับครูกันค่ะ ทุกคน อันแรกค่ะ สมมติว่าเราต้องการจะถามว่า เอ๊ะคุณคิดยังไงเกี่ยวกับวันไหว้ครู นึกออกไหมคะคุณผู้ฟังลองนึกตามครูนะ ถ้าสมมติเราจะอยากถามว่า คุณคิดยังไงอ่ะ คิดยังไง ในภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเราจะถามว่าคิดอย่างไร เราจะใช้คำว่า what do you think what do you think ทันไหมคะ what do you think อาจจะเติมเข้าไปตรงท้ายเราจะเป็น of หรือ about ก็ได้ เราอาจจะเป็น what do you think of what do you think of หรือ what do you think about what do you think of นะคะ what do you think about ก็แล้วเราก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการถามค่ะ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เรื่องที่คุณครูบอกวันนี้นะ คุณครูบอกประโยคไปเพื่อให้คุณผู้ฟังได้ไปใช้ได้แบบหลากหลายมากขึ้นนะคะ เช่น คุณผู้ฟังอาจจะถามว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับวันไหว้ครู เราก็พูดว่า what do you think of our Teacher's Day observation เห็นไหมคะ เอาศัพท์คำว่า Teacher Day observation ที่แปลว่าวันไหว้ครูมาเติม สมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากเปลี่ยนว่า คุณคิดยังไงเกี่ยวกับฟุตบอล ก็เป็น what do you think of football what do you think of football คุณคิดยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ What do you think of this movie What do you think of this movie หรืออาจจะเป็น What do you think about this movie ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ แค่ใช้ what do you think of what do you think about แล้วตามด้วยคำนามที่เราต้องใช้นั่นเองนะคะ สมมติเราถามเขาไปค่ะว่า What do you think of our teacher day's observation คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้ครูของเราคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ เขาก็อาจจะตอบแบบนี้ค่ะ It was such an impressive ceremony. It was such an impressive ceremony. I'm glad I take many pictures of it. I'm glad I taken many pictures of it. ประโยคนี้หมายความว่า it was such an impressive impressive แปลว่าประทับใจค่ะ ceremony เมื่อกี้ครูสอนไปแล้วแปลว่าพิธีการถูกไหม ดังนั้นจึงแปลว่า อุ๊ย มันช่างเป็นพิธีการที่น่าประทับใจจังเลย I'm glad I taken many pictures of it. ผมดีใจมากที่ได้ถ่ายรูปมันเต็มไปหมดเลย ลองต่อค่ะ สมมติครูแต่งประโยคว่า แล้วเราได้สังเกตไหมนะว่า ดอกไม้ชนิดที่ใช้สำหรับสิ่งนี้ที่นักเรียนมาให้คุณน่ะได้สังเกตบ้างไหมนะคะ สังเกตภาษาอังกฤษคือ notice ถูกไหมคะ notice แล้ว did you notice the typical kind of flower presented to you by the student? Did you notice the typical kind of flower presented to you by the student? ความหมายคือแบบได้สังเกตไหมนะว่าเป็นดอกไม้ชนิดไหนบ้างนะที่นักเรียนเอามาให้ สมมติเขาสังเกตก็ตอบว่า yes ถูกไหมคะ ขึ้นต้นด้วย verb ก็ตอบว่า yes no ถ้าไม่สังเกตก็ตอบว่า no สมมติในที่นี้เราบอกว่าไม่เลยไม่ได้สังเกตนะคะ ลองบอกหน่อยได้ไหม ก็พูดว่า no tell me what they are tell me what they are สมมติเราไปคุยนะคะ เราอยากจะเล่าว่ามีดอกไม้อะไรบ้าง เราก็บอก oh I will show you เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ This is a kind of grass which grow very fast. นี่คือต้นหญ้าค่ะที่โตเร็วมาก We call it หญ้าแพรก We call it หญ้าแพรก And these are eggplant flower และนี่ก็คือ eggplant flower ก็คือดอกมะเขือนั่นเอง เมื่อกี้ที่ครูให้ศัพท์ไปจำได้ไหมคะ which never fail to yield fruit นะคะ ที่มันไม่เคยบานเสียเปล่าเลย จะต้องมีลูกออกมานะคะ never fail to yield fruit มันไม่เคยแบบพลาดที่จะออกดอกออกผลนั่นเองนะคะ ดังนั้นอันแรกเลยเราก็บอก oh I will show you เดี๋ยวแนะนำให้นะ เดี๋ยวแสดงให้ดู This is a kind of grass which grow very fast ทันไหมคะ นี่คือต้นหญ้าที่โตเร็วมาก We call it หญ้าแพรกหญ้าแพรก And these are eggplant flower และนี่คือดอกมะเขือ which never fail to yield fruit ที่มันไม่เคยแบบไม่ให้ลูกเลยนะคะ เสร็จแล้วสมมุติเราสถานการณ์นี้อาจจะเป็นเราคุยกับ teacher ฝรั่ง หรือไปคุยกับเพื่อนที่เป็นต่างชาติอย่างเงี้ยนะคะว่าเอ้ยเนี่ยประเพณีประเทศไทยมีวันไหว้ครูด้วยนะ แล้วเขาทำแบบนี้แบบนี้นะคะ เราก็อาจจะบอกคุยกันนะคะ เพื่อนอาจจะถามมาว่า oh that must have mean something that has mean something มันต้องมีความหมายแน่ๆเลยใช่ไหม เราก็บอก yes growth and develop มันมีความหมายของการเติบโตและพัฒนานั่นเองหญ้าแพรกก็คือเมื่อกี้ที่เขาบอกไงว่าเป็นอดทนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความที่จะต้องมีความอดทนนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ของการเจริญเติบโตคือ growth แล้วก็มีเรื่องของ development นะคะ ก็คือพูดถึงดอกมะเขือที่เป็นดอกที่มันจะเบ่งบานตลอดแล้วก็ออกดอกออกผลออกลูกอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนอาจจะตอบกลับว่า that's very interesting ว้าว น่าสนใจจังเลย and how about this kind of flower แล้วดอกไม้อันนี้ล่ะ เป็นยังไง That seems to be in every bowl of flower too ดูเหมือนมันจะมีใน bowl bowl ในที่นี้ก็คือเหมือนเป็นชามหรือพานนั่นเองนะคะ มีทุกอันเลยอะนะว่าวิน่าสนใจแล้วดอกไม้อันนี้ล่ะ เป็นยังไงล่ะ มันมีทุกอันเลยนะนะคะเราก็อาจจะบอกไปว่า we call those ดอกเข็ม or needle flower ดอกเข็มนะคะ เราเรียกว่าดอกเข็มได้เลยหรือ needle flower นั่นเอง That has meaning too มีความหมายเหมือนกันค่ะ to be as sharp as a needle นั่นหมายความว่าขอให้เราเนี่ยเป็นคนแหลมคมนะคะ มีความฉลาดหลักแหลม เฉียบแหลมเหมือนดอกเข็มนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะครูลองเลยนะ เอาให้จบเนาะ เมื่อกี้มีดอกเข็มแล้วนะ มีดอกมะเขือ แล้วก็มีหญ้าแพรก ถัดมาค่ะ สมมุติว่าเราเล่าไปละ เพื่อนเราก็อาจจะบอก I see and before presenting this thing to teacher the student chanted what did they chant about จำได้ไหมคะ chant แปลว่าสวดมนต์นะคะ หรือสวดอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกอ๋อเข้าใจแล้วล่ะ I see I see ฉันเข้าใจละ and before presenting this to teacher ก่อนจะส่งสิ่งนี้ให้คุณครู the student chanted นักเรียนมีการแบบพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ What did they chant เขาสวดมนต์อะไรกันหรอ เขาพูดอะไรกันนะคะ จริงๆ ของพวกเราก็จะมีการท่องบทใช่ไหมคะปาเจราสมัยก่อนใช่ไหมคะ มีร้องเพลงด้วย พระคุณที่สามงดงามแจ่มใสใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเล่าให้เขาฟังไปว่าอ๋อ student เนี่ยนะแทนด้วย they ก็ได้ค่ะ they chanted that thanks to all teacher ทันไหมคะ they chanted that thanks to all teacher อ๋อ นักเรียนก็จะมีการสวดหรือว่าพูดขอบคุณต่อครูทุกคนค่ะ Not only that present คืออย่างคำว่าอ่ะในพูดเราครูสอนเลยแล้วกันคำว่า present เนี่ย P R E S E N T นะคะ P R E S E N T present มันออกเสียงได้สองแบบค่ะ คุณผู้ฟัง มันจะมีคำว่า present หรือ present เห็นไหมคะ ออกคนละ stress คนละตัวนะ present กับ present ถ้าเป็น present ตัวนี้นะคะ present ก็คือเหมือน presentation นะคะ คือออกไปนำเสนองาน แต่ว่า present ถ้าเป็น present เนี่ย ตัวนี้ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าของขวัญค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นadjective จะแปลว่าปัจจุบัน They chanted their thanks to all teacher เขาไม่ได้แค่สวดนะคะ ขอบคุณคุณครู not only their present one ไม่ได้หมายถึงครูที่เป็นปัจจุบันเท่านั้นนะคะ แต่ว่านะคะจะพูดถึง but also a great teacher แต่ว่าเป็นคุณครูทั้งหมดเลย of the world ทั้งโลกนี้ who started and developed education คนที่เป็นเริ่มทั้งตั้งแต่เริ่มหรือว่ามีส่วนในการพัฒนาความรู้นั่นเองนะคะ ได้ไหมคะคำว่า present กับ present เมื่อกี้ไม่เหมือนกันเนาะที่ครูแปล present present ทันปะคะคุณครูทวนให้อีกทีหนึ่งคำว่า present แปลว่า ของขวัญหรือแปลว่าปัจจุบัน แต่ว่าถ้าเป็น present stress ข้างหลังเห็นไหมคะ present ตัวนี้จะแปลว่านำเสนอนั่นเองนะคะ จากเมื่อกี้ที่คุณครูสอนไปนะคะ ก็มีหลายคำเลยที่เดี๋ยวทวนให้นิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะคุณผู้ฟังลองมาทบทวนกันนิดหน่อยแล้วกันนะคะว่าอ่ะลองนึกตามคุณครูนะ ที่คุณครูบอกไปว่าอ่ะกตัญญูกตัญญูภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะคะ gratitude ถูกต้องนะคะ เราลองนึกทำทวนไปเนาะเผื่อว่าคุณผู้ฟังไม่ทันนะคะ gratitude G R A T I T U D E gratitude แปลว่าสำนึกบุญคุณนะคะกตัญญูแบบนี้ หรือเรารู้สึกว่าคำนี้ที่ครูบอกว่าครูชอบมากเลยคือ appreciate จำได้ไหมคะ appreciate ตัวนี้แปลว่าซาบซึ้งอ่ะนั้นครูถามนะ คุณฟังลองนึกตาม การขอโทษค่ะ ขอโทษ ขึ้นต้นด้วยตัว A คุณครูใบ A ค่ะ apologize ถูกไหมคะ apologize ตัวนี้คือการขอขมาลาโทษนั่นเองนะคะ มาถึงดอกไม้บ้างดอกไม้อ่ะเรามีหลายดอกเลย คุณครูว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เราจำไม่ได้หรอกนะคะ แต่อันนี้ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อดอกไม้มันคือถ้าเราไม่ได้พูดมันก็ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ละนะคะ แต่ว่าถ้าเราได้ศัพท์เพิ่มมันก็ดี ดอกเข็มลองนึกค่ะเข็มภาษาอังกฤษเรียกว่า needle needle เราเลยเรียกว่า needle flower ถูกไหมคะ needle flower หรือเราเรียกว่าเป็นดอกเข็มเลยก็ได้ หรือมีชื่อนะคะ ixora จำได้ไหมคะ ixora ตัวนี้แปลว่าดอกเข็ม ดอกมะเขือบ้างค่ะทุกคน ดอกมะเขือ eggplant flower จำได้ไหมมะเขือเรียก eggplant eggplant flower ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ อ่ะยากเลย อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ amaranth amaranth ดอกรักค่ะจำได้ไหมที่ครูบอกว่าเหมือนมงกุฎเรียก crown flower นะคะ โอเค คิดว่าน่าจะพอจำกันได้บ้างนะคะ ทีนี้สมมติว่าในวันครูเนี่ยนอกจากเรามีทำพิธีแล้วเนี่ยนะคะ เราอาจจะมีการขอขมาลาโทษนะคะ หรืออาจจะมีกล่าวอะไรกับคุณครูนิดหนึ่ง สมมติเราไปเจอ teacher ฝรั่งนะคะ หรือว่าเราไปเจอเป็น เพื่อนเราคนหนึ่งก็ได้ที่เรารู้สึกว่าอาจจะโตกว่าแล้วเรารู้สึกว่าเขาคือคุณครูของเราคนหนึ่งเหมือนกันเราอยากจะบอกกับเขาว่า ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะให้เราพูดเป็นเหมือนทั่วไปเลยค่ะเราก็อาจจะบอกว่า I want to say thank you I want to say thank you for all of you do for me แบบนี้ก็ได้ค่ะฉันอยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำให้ฉันนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าสอน ทันไหมคะ I want to say thank you to you I want to say thank you to you for everything you teach me for everything you teach me สำหรับทุกสิ่งที่คุณสอนฉันมาแบบนี้เลยสามารถพูดแบบนี้ได้เลยหรือถ้าเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราทำผิดกับเขาเยอะจำได้ไหมคะเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าขอโทษภาษาอังกฤษเราพูดว่า apologize apologize จำได้ไหมเราก็บอกเลยว่า I want to say apologize I want to อาจจะเป็น say ก็ได้หรือเราอาจจะเป็น I want to แล้วก็ตามด้วย verb ตัวนี้เลยก็ได้ค่ะ I want to apologize for everything I do mistake I do wrong ทุกอย่างที่ฉันทำผิดทำพลาดทำไปในทางไม่ดี หรืออาจจะเป็น I want to apologize for the bad thing I do to you แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะสำหรับสิ่งแย่ๆที่ฉันเคยทำกับคุณ แล้วเราอาจจะบอกรักครูไปนิดนึงนะคะว่าอาจจะเขินๆกันเล็กน้อยนะคะแต่ว่า I love you so much my teacher I love you so much my teacher ในวันครูนะคะคุณครูได้ทำการขอบคุณนะครูคนแรกของชีวิตเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณครูก็ส่งไปขอบคุณอาจจะเขินเล็กๆนะคะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า ก็อยากบอกคุณพ่อคุณแม่เนาะเขาคือคนแรกในชีวิตที่สอนเรามาไม่ว่าจะเป็นสอนหลายๆอย่างเลยสอนพูดสอนกินถูกไหมคะสอนร้องเพลงสอนให้เราทำหลายๆอย่างได้หยิบของได้จับของได้สอนให้เราเดินเป็นแบบนี้นะคะก็อย่าลืมเราก็ไปลองฝึกพูดขอบคุณกันดูนะคะง่ายๆประโยคขอบคุณก็คือ I want to say I want to say ฉันอยากจะพูดถูกไหมคะ I want to say thank you I want to say thank you for เห็นไหมคะ thank you for ขอบคุณสำหรับ everything you do for me ทุกอย่างที่คุณทำเพื่อฉันหรือ everything you teach me ทุกอย่างที่คุณสอนฉันแบบนี้ได้เลยเอาประโยคง่ายๆค่ะ I want to say thank you for everything you teach me everything you do for me แบบนี้ค่ะหรือขอโทษ I want to apologize I want to apologize เราจะ apologize อะไรเราก็ใส่ไปข้างหลังค่ะ apologize for the bad thing the mistake that I do to you อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะจริงๆภาษาอังกฤษเนี่ยมันเกิดจากการที่เราค่อยๆเติมศัพท์ทีละคำทีละคำนะคะแต่ว่ามันต้องมีโครงสร้างในการประกอบร่างด้วยนะคะก็ไม่ยากทุกคนลองจำเป็น pattern ไปก็ได้ I want to เห็นไหมคะแล้วก็ตามด้วยกริยาที่เราอยากทำเช่น thank you หรือว่าเป็น apologize หรือ I want to tell you that I appreciate everything you do for me ฉันอยากจะบอกจังเลยว่าฉันซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่คุณทำให้ฉันแบบนี้ก็ยังได้เห็นไหมคะหรือถ้าเรารู้สึกว่าครู want to มันดูแบบ มันดูไม่ค่อยเป็นทางการหรือว่าดูไม่สุภาพหนูเปลี่ยนทุกคนนะคะ เปลี่ยนเป็น I would like to ก็ได้ คุณผู้ฟังเปลี่ยนได้เลย I would like to I would like to say thank you I would like to say apologize I would like to apologize แบบนี้ได้เลย นึกออกไหมคะนะเอาละค่ะ ก็คิดว่าคงจะได้คำศัพท์ไปไม่มากก็น้อยในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่ครูบอกเป็นวันของครูนะคะ คุณนึกถึงตัวเองว่าอุ้ยเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่อยากเอาศัพท์มาฝากทุกคนนะคะ คิดถึงคุณผู้ฟังว่าโอ้ต้องมีใครอยากรู้แน่ๆเลยว่า ดอกไม้แต่ละดอกเรียกยังไงแล้วเทศกาลเนี้ยเขาเรียกแบบไหนนะคะ มีไหว้ครูมี จัดพานเมื่อกี้ในพานจำได้ไหมคะ ใน converse คือคำว่า bowl นั่นเองเนาะเขาเรียกง่ายๆว่า bowl นะคะ ดอกไม้ครูทวนไปนะ อย่าลืมธูปด้วยนะคะ เรียกว่า joss stick นะคะ joss stick stick จริงๆ ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเราก็บอก stick ก็ได้ stick มันแปลว่าแท่งๆ แต่ถ้าเราพูด stick อย่างเดียวมันจะเป็นแค่แท่ง มันอาจจะไม่ได้ระบุถึงธูปแต่ถ้าเราใช้คำว่า joss stick ก็เรียกว่าธูปได้เลย candle เทียนเห็นไหมคะ ก็มีแค่นี้เองมีเทียนมีธูปมีดอกไม้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดครูว่าก็คือจิตใจของเรานั่นเองนะคะ ในวันไหว้ครู ถ้าเรารู้สึกรักครู เรารู้สึกเคารพ เรารู้สึกอยากบอกบอกไปเลยค่ะนะคะ ให้คุณครูได้รู้คุณครูเขาก็จะปลื้มใจนะคะ ครูทุกคนอยากเห็นลูกศิษย์ได้ดีแน่นอนนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังวันนี้คุณครูเล่าไปก็ปลื้มไปนะคะ ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วของรายการนะคะ ก็คงจะต้องลากันไปก่อนจริง ๆ แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP หน้าๆ มาดูสิว่าครูแนนเนี่ยจะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังไม่ทัน เรามาเจอกันอีกทีตอนเย็นเวลา 6 โมงค่ะ และอย่าลืมมาติดตามกันได้นะคะใน www.moeradiothai.net นั่นเองนะคะ ก็ต้องไปกันจริง ๆ แล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูนะคะ ครูแนนพัฒนินพระสิริสอนและอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันกับรายการ Hello